สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่รุ้งจะพาทุกๆคนไปเลือกซื้อถั่วที่เราจะนำมาใช้ในการทำเทมเปนะคะ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปตามห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตในเมืองไทยนะคะ ซึ่งในวันนี้จะเป็นถั่วที่มีเปลือกบางนะคะ จะไม่ใช่ลักษณะถั่วที่มีเปลือกแข็งเหมือนถั่วต่างประเทศนะคะ นี่ก็จะเป็นถั่วเหลืองนะคะ เป็นถั่วเหลืองซีก แล้วก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นเทมเปได้ง่ายนะคะ เวลาที่เราจะต้องลอกเปลือกมันก็จะลอกได้ง่ายนะคะ เป็นถั่วเขียวที่เขาลอกเปลือกแล้ว เราก็จะเรียกกันว่าถั่วเขียวซีกลอกเปลือกนะคะ จะเป็นลักษณะของข้าวบาเล่นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะ ที่ถั่วเขียวนะคะ ลูกเดือยเราก็นำไปทำเป็นเทมเปได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ถั่วแดง เม็ดใหญ่เหมือนกันนะคะ ถั่วดำเราก็นำไปทำได้นะคะ รสชาติก็จะออกหวาน ถั่วลิสงนะคะ ก็จะได้เทมเปรสชาติหวานนะคะ หวานมัน